ตอนนี้เวเนซุเอลาถึงเป็นประเทศที่จน เราต้องไปหาคำตอบกันใน mix สาระแล้วก็ภูมิศาสตร์กันเลยนะครับ ไปกันเลย โอเค ก็อยากจะบอกอย่างนี้นะครับผมว่าเวเนซุเอลาเมื่อก่อนเป็นประเทศที่ขุดเจอน้ำมันนะครับผมเป็นประเทศที่ขุดเจอน้ำมันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ประเทศเอ่อประเทศประเทศเวเนซุเอลาก็เป็นประเทศที่ การค้าขายน้ำมันเนี่ยดีที่สุดในตอนนั้นเลยในโลกตอนนั้นเลยนะครับ ซึ่งเอาง่ายๆนะเป็นประเทศที่แบบน้ำมันมีน้ำมันนะครับผมขายส่งส่งขายออกอะไรพวกเนี้ย รวยเป็นพันล้านครับผม ทุกคนในเวเนซุเอลาเนี่ย รวยกันหมดอยู่บ้านกันบ้านเป็นแบบพูลวิลล่ากันหมดเลยอ่ะเออเป็นแบบบ้านหลังรวยๆเลยนะ แล้วทำไมเวเนซุเอลาถึงจมดิ่งมาได้ เราไปหาคำตอบกันเลยนะครับเหตุที่เวเนซุเอลาถึง จนที่สุดก็เพราะว่าในตอนนั้นนะครับผม ตอนนั้น นะผมน้ำมันน้ำมันเริ่มเริ่มดิ่งลงนะครับขายเริ่มไม่ออกขายเริ่มไม่ค่อยได้กำไร ซึ่งของก็ขาดแคลนหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ จน เวเนซุเอลาเป็นประเทศที่เงินเฟ้อ แล้วก็จนที่สุดเลยนะครับผมอันนี้ไม่ได้ตอกย้ำนะ มันเป็นจริง ๆ นะครับ บอกไว้ตามจริงนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเมื่อก่อนอะ ถ้าเกิดเขาไปทำเศรษฐกิจอื่นๆ อย่างเช่น แบบส่งออกเกษตรกรรม ส่งของส่งแบบพวกผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้ได้เนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่จนหรอกครับ แต่ เมื่อก่อนอะเขาคิดว่าน้ำมันก็ยังคงจะจะรวยขึ้น แต่ ช่วงนั้นคืออย่าลืมนะว่าน้ำมันก็จะมีดิ่งลงมีมีดิ่งขึ้นนะครับผม ซึ่งอย่าลืมว่าน้ำมันเนี่ยมันก็มีโอกาสเงินเฟ้อได้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งบอกไว้ตามจริงผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์อะไรมากหรอกครับ ซึ่ง บอกไว้ตามจริงเลยนะเวเนซุเอลาเขาดิ่งแต่น้ำมันเมื่อก่อนนะเขาเอาแต่น้ำมันอย่างเดียวถ้าการตลาดของเขาก็คือน้ำมันนั่นแหละ แต่ว่าปัจจุบัน คือ ตอนที่แบบน้ำมันมันเริ่มเฟ้อแล้วใช่ไหม คนก็ของก็เริ่มขาดแคลนเพราะว่า เออ ยังไงอะ คือไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเออนายกหรือเปล่าตอนนั้นอะ คือเหมือนเหมือนผมได้ยินเคยได้ยินว่านายกอะเขาเขาแบบแจกแจกเงินอะไรเยอะเกินไปอะจนแบบเงินมันเฟ้ออะน่าจะใช่มั้ง นะ เกินเฟ้ออะจนแจกอะนะแล้วคือแบบนายกอะแจกแจกเงินอะคือแบบแบบอัดฉีดเงินเข้าไปเรื่อยๆจนเงินมันเฟ้อครับ คือเงินมันหมุนเวียนไม่ทันจนถึงขั้นที่ว่าจนกันแบบ นี่ขนาดอ่ะอันนี้คือหนึ่งปึกนะ ยังซื้อของได้แค่หนึ่งชิ้นเอง ยังซื้อขนมปังซื้อทิชชู่อะไรพวกนี้ได้ แล้วเงินเนี่ยกองเป็นแบบเป็นเต็มถนนอะแต่มาซื้ออะไรไม่ได้เลยนะ คือแบบคนอดอยากกันมากเพราะของก็ขึ้นราคาแพงขึ้นนะ ซึ่งก็เลยเป็นว่าการบริหารประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับก็ข้อคิดเตือนใจไว้เนาะว่า อืม ข้อคิดเตือนใจเอาไว้นะผมว่าอย่า อย่าอย่าเอาแต่สิ่งนั้น <laughs> อย่าเอาแต่สิ่งอย่างเดียวก็คือน้ำมันนะผมคือน้ำมันมันก็ได้แหละแต่ แต่น้ำมันเนี่ยเราต้องดูเลยว่าการดิ่งลงการดิ่งขึ้นแบบเนี้ยเราต้องคำนวณให้ดีนะไม่ใช่เหมือนประเทศเวเนซุเอลาที่จะเอาอย่างเดียวเลยนะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามีการส่งออกอย่างอื่นหรือเปล่าถ้าเกิดส่งอย่างออกอย่างอื่นก็น่าจะสำคัญที่น้ำมันนั่นแหละครับก็ขอบคุณครับ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมพอเผื่อข้อมูลอาจจะยังไม่เยอะมากครับซึ่งไอ้เมื่อกี้ผมเผลอปิดจบไปนะครับเดี๋ยวผมปิดจบรอบที่สองกันแหละขอโทษทีนะทุกคนนะกลับมาดูก่อนกลับมาดูก่อนนะครับผม ก็คือสาเหตุที่เวเนซุเอลาเนี่ยถึงตกต่ำได้เนี่ยเพราะว่ามีหลายปัจจัยสาเหตุนะคือคือที่ผมพูดไปเมื่อกี้นายกไม่ก็รัฐบาลอัดฉีดเงินก็คือ พิมพ์เงินมาเยอะขึ้นสองไม่พัฒนาด้านอะไรเลยก็คือเอาแต่น้ำมันน้ำมันน้ำมันแล้วก็น้ำมันอย่างเดียวเลยนะซึ่ง ก็ บอกไว้ตามจริงเลยนะคือการบริหารประเทศไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่สิ่งเดียวนะเราต้องเอาอย่างอื่นด้วยเช่นเขตเขตพาณิชย์มีเวทมีแบบพวกอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ของอะไรพวกเนี้ยแล้วก็พวกแบบไม้พวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับซึ่งมันต้องทำหลายอย่างนะครับซึ่งบอกไว้ตามจริงเลยนะไม่ได้เอาเหมือนเวเนซุเอลานะที่แบบโอ้โห แบบเอาแต่น้ำมันน่ะน้ำมันรวยแต่พอเวลาเงินเฟ้อเงินหายไปเลยครับเงินหายไปวับไปกับตาเงินกองเต็มถนนเลยแต่ยังซื้ออะไรไม่ได้ครับ ก็แค่นี้ครับขอบคุณครับ